ก็บนเวทีนะครับ ขณะนี้น้องตะวันน้องแบมนั้นก็นำผลโพลหรือว่าโพลนะครับ
ขอบคุณขอบคุณหญิงแกร่งแห่งชลบุรีเบญจาแสงจันทร์ปรบมือให้เธออีกครั้งหนึ่ง
ซึ่ง ได้สำรวจ ผู้ที่เข้ามารับฟังในเวท
ดังๆเลยครับเสียงชีลบุรีดังๆหน่อย
ตรงนี้นะครับ นั่นก็จะเห็นผลโพล
พี่น้องชาวชลบุรีที่รักและเคารพ
ที่มีคำถามว่าคุณคิดว่าม.112 สมควรจะยกเลิก
คงจะถึงช่วงท้ายของเวทีปราศัยก้าวไกลในวันนี้
หรือแก้ไขนะครับ
นอกจาก10 คนและก็สสของเราที่มายืนปราศัยในวันนี้10 มือ10 เสียงที่จะเข้าสภาไป เป้าหมายของเราเที่ยวนี้ สู้เพื่อเปลี่ยน ถ้าพร้อมแล้ว รบ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์จะมาถามคุณทิมพิธาค่ะว่า คุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม.112 หรือแก้ไขค่ะ เราจะมาฟังกันค่ะ
ครับตบมือดังๆให้น้องตะวันกับน้องแบมหน่อยแล้ว ดีใจนะครับที่ได้เห็นสองคนนี้ออกมาแล้ว ขอทำโพลเลยได้ไหม
ก็ดูคุณพิธาจะทำโพลอย่างไรนะครับ
ตอนนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไขก่อนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้สำหรับคำถามตอบคำถามนี้ว่าทำไมต้องแก้ไข เพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่า และผมเชื่อ ว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกัน การตั้งคำวิจารณ์ไม่ต้องติดคุก การลดโทษออกมา การเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคง ไม่มีใครต้องติดคุกเพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไป และถ้าครย.พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิก 112 เข้ามาพรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนครย.เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนที่พี่ต้องขอแก้ไขม.112 ในสภาก่อน ถ้าสภายังไม่ได้รับการแก้ไขเหมือนอย่างรัฐสภาชุดที่ผ่านมา แล้วเราไปยกเลิกด้วยกันครับ
ขออีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตค่ะ ให้สสข้างหลังทุกคนนะคะ ติดยกเลิกหรือแก้ไข
แต่ว่าอันนี้คือการแสดงออกเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนไม่อยากติดไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ใช่ค่ะ
และแต่ว่าถ้าจะติดยกเลิกหรือแก้ไขเป็นความคิดเห็นของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดเห็นนะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันได้
ขอบคุณค่ะ
ว่าที่ผู้สมัครทั้ง10ท่านนะครับก็จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับกับคำถามที่ว่า กฎหมายมาตรา 112 นั้นสมควรที่จะยกเลิกหรือว่าแก้ไขนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าการต่อสู้และการเรียกร้องนั้นเราเห็นว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีจุดยืนชัดเจนนะครับ
นี่คือสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยนะครับผู้สมัครทุกคนของเราจะติดสติ๊กเกอร์ การทำโพลแบบนี้นะครับไม่ควรจะถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับพี่น้อง
แน่นอน
ทำไมการถามคำถามแบบนี้กับบางเรื่องน้องสองคนนี้กับถูกดำเนินคดีประเทศไทยไม่ควรจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับดังนั้นเราต้องมาช่วยกันนะครับขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมนี้ให้ดีกว่า
ก็แน่นอนนะครับทุกคนก็จะไปติดใน ช่องที่แสดงความคิดเห็นก็คือคำว่ายกเลิกนะครับ
ผู้สมัครของเราทุกคนแสดงความเห็นอย่าง ชัดเจนนะครับ
ก็แน่นอนนะครับคนสุดท้ายซึ่งเราก็ได้ฟังการปราศัยของท่านแล้วนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสเขต10นะครับ
เอาตบมือดังๆให้คุณตะวันกับคุณแบมหน่อยครับ
ก็จะเป็น อย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ
นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ท่านต้องเลือก10 คน 10 เขตที่อยู่ข้างหลังผม
ก็เดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหน้าเวทีกันต่อนะครับ
เข้าไปแก้ไขปัญหาการเมืองเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมเยาวชนย้อนหลังไปถึงปี 57 นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องเลือก10 คนข้างหลังเพื่อที่จะให้เรามีเสียงมากพอเข้าไปลงสัตยาบันกรุงโรม ICC นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ท่านต้องเลือกทั้ง10 คน 10 เขตเพื่อที่จะให้เราไปต่อต้านรัฐประหาร100 วันแรกที่ก้าวไกลเป็นรัฐบาล เราเสนอทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้มันรู้ไปถ้ารัฐธรรมนูญเขียนว่าทหารห้ามนิรโทษกรรมตัวเองในการทำรัฐประหารมันจะยังมีรัฐประหารในประเทศนี้อีกไหม ถ้ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยสสรบอกว่าศาลห้ามให้อำนาจสถาบันไหนในการสนับสนุนรัฐประหารมันยังจะมีรัฐประหารในประเทศนี้อยู่ไหม ถ้ารัฐธรรมนูญเขียนว่าข้าราชการทั้งประเทศไม่สามารถสนับสนุนคนที่จะประหารประชาธิปไตยในประเทศนี้ให้มันรู้ไปว่ารัฐประหารยังมีอยู่ในประเทศนี้อยู่ไหม และแบบนี้คือคำตอบให้กับเขาให้กับคุณไมค์ที่ไปถามพลเอกประวิตร มันมีที่ไหนบอกว่ารัฐประหารถ้า คนไทยไม่ตีกันเองไม่ว่าคนไทยจะตีกันเองไม่เพียงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำรัฐประหารนะพี่น้อง มันอยู่ที่ระบบไม่งั้นคุณก็สร้างความขัดแย้งมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลให้ตัวเองทำรัฐประหาร แช่แข็งประเทศไทยพาชลบุรีถอยหลังเป็น8 ปีพี่น้องตะโกนดังๆให้ผมได้ยินใช่ไหมว่าพี่น้องคนชลบุรีไม่เอารัฐประหารอีกต่อไปต่อมา พี่คนที่เดินมา ถามคำถามว่า ถ้าอย่างรัฐประหารก้าวไกลจะทำยังไง ง่ายๆแค่นี้เลยผู้แทนของประชาชนทั้งหมดออกไปยืนกันหน้ารัฐสภาทหารทำรัฐประหารมาให้มันรู้ไป ประเทศไทยไม่ยอมอีกแล้วครับคนไทยไม่ยอมแบบนี้อีกแล้วที่จะให้มีรัฐทหารอยู่ในประเทศไทยแน่นอน อ่ะ เรามาเริ่มเวทีของเรากันยังพี่น้อง พี่น้องเอ้ย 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 โอ้สุดยอดจริงๆชลบุรีพวกนายไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว งานไม่ใหญ่แน่เลยเว้ย ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆเลย พี่น้องไม่เคยทำให้ผิดหวังที่ผมเลือกที่จะมาที่ชลบุรี ในวันที่มันสำคัญแบบนี้ วันนี้วันที่ 24 มีนาคม 2566 ย้อนหลังไป 4 ปีที่แล้วคือจุดกำเนิดของอดีตพรรคอนาคตใหม่ครับพี่น้องครับ ยุบสภาปุ๊บ ก็เลือกที่จะมาที่ชลบุรีเป็นที่แรกในการปราศัย สาเหตุที่เลือกที่มาที่ชลบุรีแบบนี้มีอยู่ 2-3 เหตุผลด้วยกันครับผม เหตุผลแรก ผมมาทำตามสัญญาให้พี่ชายของผมสสอันเป็นที่รักของพี่น้องชาวแหลมฉบัง ตบมือดังๆยาวๆให้พี่จรัสคุ้มไข่น้ำหน่อยแล้ว บอกเขาไว้ว่าเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เหลือไม่ถึง1 เดือนต้องกลับมาชลบุรีอีกรอบเพราะคราวที่แล้วพี่จรัสพี่ชายของผม บอกว่าเราไปช่วยหาเสียงกันที่บางแสน 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบอกหัวหน้า ยังไงหัวหน้าต้องให้สัญญากับผมนะ ว่าต้องมาช่วยผมหาเสียงที่แหลมฉบังให้ได้ ผมบอกพี่จรัส ทำงานมาเป็นสส 3-4 ปีผมไม่เคยรักใครเท่าพี่ พี่จรัสคุ้มไข่น้ำคนแหลมฉบังเป็นทั้งสสแรงงานด้วย เป็นทั้งสสเขตด้วย สองส่วนผสมนี้ในคนคนเดียวมีพี่จรัสคุ้มไข่น้ำคนเดียวนะครับพี่น้องแหลมฉบัง ภูมิใจไม่ภูมิใจแบบนี้ เขาบอกว่า ต้องมาช่วยเขาหาเสียงที่แหลมฉบังเพราะฉะนั้นผมถึงต้องตามสัญญาที่เคยให้กับพี่จรัสไว้ พี่จรัสเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมครับเป็นคนที่อยู่กับแหลมฉบังมา 30-40 ปี แกเรียนจบมาปุ๊บแกก็มาทำงานอยู่ในโรงงานเหมือนกับพี่น้องแหลมฉบังหลายคนเป็นประธานสหภาพในโรงงานที่อยู่แห่งนี้ ตอนช่วงที่มีโควิดเกิดขึ้น